กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับที่ศาลาสันติสุขชาปนสถานเทศบาลนครยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยะลาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วได้เป็นประธานในพิธีรดน้ำศพแก่พันตำรวจโทจักริดวงศ์พรหมเมธรองผู้กำกับการสถานีตำรวจอำเภอรือเสาะและเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกสองนายที่เสียชีวิตครับ ตั้งเหตุนั้นเกิดตั้งแต่เมื่อเช้าวานนี้นะครับโดยทางด้านของนางสาวถาปณีคีรีวงศ์แฟนสาวของพันตำรวจโทจักริดก็ได้กล่าวเปิดใจภายหลังการสูญเสียของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยครับ
ตั้งใจทำงานมากก็ตื่นก็ตื่นแต่เช้าเลยค่ะ แล้วก็กลับก็เข้าบ้านก็สี่ห้าทุ่มเที่ยงคืนบางที ถ้ามีเหตุการณ์ก็บางทีก็ไม่เข้าบ้านเลยค่ะ ยืนฝนตกก็ยืนอยู่ตรง บางทีก็กลางถนนมั่งเอ่อแถวบ้านประชาชนมั่งจะถ้ามีเกิดเหตุเกิดเหตุการณ์แกจะเป็นห่วงประชาชนมากกว่า แกเคยพูดว่าย้ายไปที่ไหนแกก็อยู่ได้เหมือนกัน เพราะว่าแกก็ไม่สนใจว่าจะย้ายไปไหน ไม่น่าจะทำกับแกได้เลย เพราะว่าแกดีกับคนแกดีกับชาวบ้านทุกคนปกป้องชาวบ้าน แต่ก็ไม่คิดว่าเขาจะทำกับรองแกได้อะค่ะ
นอกจากนี้นะครับทางด้านผบ.ตร.พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วได้เดินทางด้วยเฮลิคอปเตอร์ไปยังพื้นที่จุดเกิดเหตุที่คนร้ายลอบวางระเบิดครับโดยทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสได้กล่าวสรุปความเป็นมาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระบุว่ากลุ่มคนร้ายวางแผนมาเป็นอย่างดีมีการแยกชุดปฏิบัติการออกเป็นสองชุดคือหนึ่งชุดดูต้นทางความเคลื่อนไหวชุดที่สองทำหน้าที่จุดชนวนระเบิดที่บริเวณหัวสะพานซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ทราบกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุแล้วว่าเป็นกลุ่มของนายมะซูการืนอยะกูมอที่ร่วมกับพวกอีกสามคนคือนายมะซุนเฟียนยะกูมอซึ่งเป็นพี่ชายของนายมะซูการืนอนายรอแปอิงอุเซงและนายฮัดดัมแมเราะซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้สนธิกำลังร่วมกับทหารชุดเฉพาะกิจนราธิวาสสามสิบใช้กฎอัยการศึกในการจู่โจมตรวจค้นเป้าหมายต้องสงสัยซึ่งเป็นบ้านพักแนวร่วมในพื้นที่จุดเกิดเหตุแต่ยังไม่พบตัวกลุ่มคนร้ายที่ร่วมก่อเหตุในครั้งนี้ครับ ขณะที่ที่จังหวัดปัตตานีครับผู้ว่าราชการจังหวัดก็มีการสั่งการไปยังผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีทำการประสานกำลังสามฝ่ายทหารตำรวจและฝ่ายปกครองสนธิกำลังตั้งจุดตรวจจุดสกัดทุกมุมเมืองที่เป็นเส้นทางเข้าสู่ตัวเมืองในพื้นที่จังหวัดปัตตานีโดยเน้นเฉพาะเส้นทางที่จะเข้าเขตเทศบาลเมืองปัตตานีเป็นพิเศษนะครับนอกจากนี้ยังได้ประสานผู้กำกับการสถานีตำรวจทุกสถานีในจังหวัดปัตตานีให้ทำการตั้งด่านตรวจค้นพาหนะทุกชนิดบนถนนสายหลักและสายรองและให้เพิ่มการลาดตระเวนในเส้นทางต่างๆโดยเฉพาะตรวจบริเวณสะพานอย่างต่อเนื่องซึ่งคาดว่าคนร้ายอาจจะมีการเข้ามาก่อเหตุซุกและวางระเบิดเช่นเดียวกับที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนราธิวาสโดยจะขอความร่วมมือชาวบ้านในพื้นที่หากพบเห็นสิ่งผิดปกติหรือผู้ต้องสงสัยก็ขอให้แจ้งไปยังเจ้าหน้าที่โดยด่วนด้วยครับ